ไก่เองเมื่อกี้ยังเห็นไก่เยอะแยะอยู่เลย ไก่อยู่ไหน ไก่ ไก่ ไก่หาย ไก่หาย เออ ไก่หาย ไม่นะ ไก่หาย อ้าว สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง ในตอนที่สองนะครับ พอดีคลิปตอนที่สองเนี่ยมันเสียเนื่องจากว่าแหลกมากๆ เพราะว่าโทรศัพท์ไปร้อนนะครับ เราก็เลยต้องเอาตอนที่อัดตรงนี้ไปเป็นตอนที่สอง มันก็เลยจะเห็นว่าแตกต่างกันตรงที่หลายๆเรื่อง เช่นดาบต่างๆนะครับ ที่มี enchant หมวกเกราะ แล้วก็กางเกง จริงๆ อี พี นี้จะต้องเป็น อี พี สี่ แต่ว่าเราต้องเอามาใน อี พี สอง นะครับ โอเค วันนี้เราไม่แหลกแล้ว วันนี้เราจะไป น่าจะไปหา Netherite ดี เอ๊ะ หรือจะทำอะไรดี เออ อ๋อ เรามีอะไรอยู่บ้าง จะมืดแล้ว เบลได้ทำเตาเผาแร่มาด้วยนะครับ โอ้ ฝนตกอีก นอนนอน ตื่นขึ้นมา เร็วมาก ฝนตกได้ไม่ทันนี้ โอ้ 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 ด้วยความที่ว่าเราจำเป็นอยากจะมีอุปกรณ์ Netherite เราก็จะต้องหา ที เอ็น ที มาระเบิด หรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบ ที เอ็น ที ก็ทำเตียงก็ได้ แต่ว่าเตียงมันเวลาระเบิดมันจะมีไฟใน Nether นะครับ มันก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะมันหายากขึ้นอ่า มันหายากขึ้น มันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เรากังวลอยู่ตอนนี้ มันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เรายังไปหา Netherite ไม่ได้ ก็เพราะอย่างนี้แหละครับ ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาเลี้ยงสัตว์กันก่อนดีกว่า ถ้าไก่จะต้องใช้เมล็ดข้าว ใช้ที่ขุดฟอร์จูนนะครับ ที่หรือว่าจะใช้ อันนี้อ่ะที่มี enchant ติดฟอร์จูน ซึ่งอันนี้ไม่มี เราก็ เราก็ต้องเอาที่ขุดฟอร์จูนเนี่ย ถ้าเกิดว่าขุดแล้วมันจะ drop ขึ้นมาเพิ่ม อย่างมากสุด อย่างบางทีเหมือนขุดแร่เลยแหละครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามาขุด wheat มันก็จะได้แค่ นี่แหละครับ เมล็ดข้าวเยอะขึ้น แต่ wheat ไม่ได้เยอะขึ้น แล้ว wheat ไปแค่นิดเดียวพอแล้วเราก็ปลูกเมล็ดข้าว แต่ว่าเราก็เก็บเมล็ดข้าวเอาไว้ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไว้เลี้ยงไก่ด้วยนะครับ บุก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  เออ มันฝรั่งนี่โตเต็มแทบจะหมดแปลงแล้วนะครับ เร็วมากเลย แล้วก็เก็บเก็บ แต่มันฝรั่งเนี่ยเราใช้เลี้ยงอะไรได้บ้าง เหมือนจะใช้เลี้ยงอะไรไม่ได้เลยนะครับ หรือว่าเลี้ยงหมู เลี้ยงหมูก็ต้องมีบีทรูทกับแครอทนะครับ ที่เลี้ยงที่ทำได้ มันใช้มันฝรั่งไม่ได้ก็ยังไม่ต้องเก็บเกี่ยวมากเลยล่ะครับ เราก็จะมีมันฝรั่งเป็นพิษที่ไม่ค่อยที่อันตรายกับเรา เก็บเอาไว้ พิษเนี่ยจะไม่ทำให้ถึงตาย แต่ว่าจะทำให้หัวใจเหลือครึ่งดวง ซึ่งเป็นอะไรที่โอ้โหมาก มาเรามาเก็บแครอท เก็บให้หมดแปลงเลยแครอท แครอทสำคัญ โอเค เราเก็บแล้วเราก็ต้องปลูกคืน <laughs> ไม่มีข้าวกิน เบลชอบกินแครอททองคำนะ มันอิ่ม มันอิ่มนาน อ่ะ ปลูกไว้เท่านี้ก่อนดีกว่า สำหรับแครอทเราใช้เลี้ยงหมูนะครับ หรือว่าจะหาบีทรูทมาใช้เลี้ยงหมูด้วยก็ได้ ส่วนวีดเก็บมาสักสี่อันนะครับ สี่อัน เดี๋ยวเราต้องทำกรงทำคอกให้มันก่อน เออ เราก็ต้องใช้ เป็นไม้เนาะ เออ เอาไม้ก็อยู่ในตัวนี้ เอาไม้มาครับ แบบนี้ อ่ะ ยังไม่พอ เอามาเยอะๆ อ่า เอาไม้มาครับแบบนี้ อ่า อ่า ไม้แพงเก็บ ขออีก อ่า แล้วเราก็เอาไม้มาคราฟแบบนี้ได้นะครับ ด้วยความที่ตอนนี้เรายังไม่มีทรัพยากรยังไม่ค่อยมีขนแกะเราก็ต้องมี fence gate ด้วย เอาล่ะ เราจะมาวางคอกทุกตัวไว้ตรงนี้ดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวโบขออนุญาตวางคอกก่อนนะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาเราไป fast forward ภาพนะครับ คอกที่ใหญ่ที่สุดนี้ แกะเป็นสิ่งสำคัญอยู่นะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราทำอะไรไม่ได้ เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเราแบบว่าหา ที เอ็น ที ได้ไม่เยอะเนี่ย เราก็จะใช้เตียงในการระเบิดนั่นเอง แต่เราไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะชอบ ที เอ็น ที มากกว่าที่เอาไประเบิด เบลลืมไป ใครอยู่แถวๆบ้าน เอ็น พี ซี เนี่ย เราสามารถขโมยตรงนี้ได้ เนี่ย วีดตรงนี้ ถ้าเสียงวันนี้ตื้นๆตันๆยังไงขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าเบลอยู่ในห้องแอร์ที่หนาวมาก หนาวสุดๆเลย เดี๋ยวเบลปิดแอร์ แกะและวัว แกะและวัวจะใช้วีดในการล่อออกมานะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวเราเก็บอันนี้ก่อน วัวเจอวัว วัวมานี่แล้ว สองตัวก็พอ หรือไม่ก็ไปขนทรัพยากร เอ๊ะ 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 เอาเขาอยู่ในคอกเดียวกันดีไหม ไม่เป็นไร เอ๊ะ เอาเขาในคอกก่อนละกัน เข้ามาก่อน เอ้ย อย่าแย่งกัน นี่แหละคือข้อเสียเลยนะครับ สำหรับการทำเฟนเกตบานเดียว มานี่ มานี่แล้ว เขาไม่สนใจเรา นี่ไง นี่ไง นี่ไงสนใจละ เข้ามา คัมมอน คัมมอน เออ คัมมอน อ่ะ ปิด เราจะทำคอกให้เขาก่อนนะครับ หวังว่าไม้จะมีนะ นั่นไง นั่น ไม่มีไม้ ไปตัดเพิ่ม อ่า โอ้ พ่อ พ่อ ลามานายหายไปไหนอะ โอ้โห ของ กันพาวเดอร์ กับหนึ่งเอเมอรัล ไม่มี <laughs> โอ้ มอดเราไม่มีปัญหาอะไร หมายถึงมอดที่เบลไปโหลดมาเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร อ่ะ ตัดอีกแล้วโอ๊ย โอ้โห ตกใจหมดเลย โอ้โห เดี๋ยวทีเนื้อเพื่อนตัวเองทำไมเนี่ย อุ๊ย ทุกคนเจออะไรบางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่ดีมากๆอยู่ตรงนี้ นี่ยังไงล่ะ ฟอร์จูนสามไปเลย ได้มาสองก้อน แปดอัน โอ้โห drop ขั้นสูงสุดเลยไหมเนี่ย น่าจะ drop ขั้นสูงสุดนะเนี่ย ได้มาเยอะมากๆเลย ทุบออกให้หมดเลย อ่ะพอแค่นี้โอ้โห ทำไมอ่ะ มืดเร็วมากเลย ทำไมอ่ะ <laughs> ทำไมอ่ะ อันนี้เป็นคอกวัว เอาคอกวัวไปก่อนแล้วกันนะครับ รอหาแกะยังไม่ได้เลย ระหว่างรอ ระหว่างรอเราก็คราฟรอ โอ้โห ของเต็มตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของก่อน Nether Quartz ยังไม่ใช้ อันนี้เก็บเก็บเก็บ นี่แหละเก็บของไม่เป็นระเบียบ ที่มาอย่างแท้จริง หม้อปรุงยา หม้อปรุงยาใช้อยู่ คือเอาไว้ปรุงยา ทุกคนอาจจะแบบว่า เอ้ย มันต้องใช้ blaze rod ไม่ใช่เหรอ ยังไม่ได้บุกปราสาท Nether Fortress เลย แน่นอนว่าถ้าบุกปราสาท Nether Fortress มันก็คงอัดคลิปเหมือนเดิม แต่ว่า แต่ว่าเราได้มาจากหมู่บ้าน เอ็น พี ซี หมู่บ้านวิลเลจเจอร์ยังไงล่ะ อ่ะ เก็บเข้าไป นอน โอ้ย ตื่นแล้ว เป็นยามเช้าที่สดใส เพราะตอนนี้ก็อาจเป็นคลิปตอนเช้า <laughs> มีเวลาตัดคลิปพอดีเลย โอเค เดี๋ยวเราไปทำต่อ อ่า ลืม เออ แบบนี้แหละใช่ เดี๋ยวเรายังไม่ล่อไก่เพราะว่าไก่ตัวเล็กนิดเดียว อันนี้คือเอาเป็นคอกวัวไปเลยละกันเบอร์เริ่มไอ้นั่นละ อุ้ย อันตราย อันตราย ทำไมต้องมีหลุม และหลุมลึกด้วย อีกแล้ว ซอมบี้อีกแล้ว หลุมเยอะ หลุม เอ้ย หลุมลึกซะด้วยนะครับเนี่ย
โชว์เนี่ยนะครับยังไม่สูงสุดเลยนะครับยังไม่ efficiency ยังประสิทธิภาพยังไม่สูงสุดเออแต่ว่าประสิทธิภาพ ไอ วี ที่บอกว่าเร็วมากๆเลยนะครับเนี่ยนี่ก็มีนี่เป็นขั้นนะครับรู้สึกว่าอันนี้ประสิทธิภาพขั้นหนึ่งนะอันนี้ประสิทธิภาพ ไอ วี นะครับเนี่ย ถือว่าได้ทำพื้นที่ไปเลย ขุดเร็วขุดเร็วเกินไปพื้นสองแล้วครับโอ้โหปล่อยเมาส์ไปปล่อยมือไม่ทันเลยครับ โอ้ยดินมาจำนวนเยอะมากเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราต้อง ทุกอุปกรณ์ตอนนี้มีอะไรที่เรียบร้อยแล้วชุดเกราะนะครับชุดเกราะ enchant ยากนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าเดี๋ยวต้องไป enchant ภายหลังแน่นอนเพราะว่า enchant ยากมากๆเลยชุดเกราะก็คือถ้าเข้าใส่สมุด enchant ที่อยู่บริเวณตรงนู้นก็คือแทบไม่ได้ของดีเลยนะครับเพราะว่าพี่ก็ลองทำตลอดแต่ว่าก็ไม่เคยจะได้ของดีอะไรเยอะแยะขนาดนั้นส่วนใหญ่ก็แบบได้แค่แบบลูกธนูกันลูกธนูอะไรแบบนี้มันก็ไม่ค่อยมันก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับอ่าปิดไปแลก copper ไม่สนใจตอนนี้ไม่ใช่เวลาเอ้ยน่าสนใจเท่าไหร่นะเขามีประโยชน์บางเรื่อง อ่ะเอาแค่นี้แหละพอแล้ว เอาแค่นี้เพราะว่าเราจะไปทำสายล่อฟ้าโอ๊ยพ่อพ่อออกไปก่อนพ่อออกไป โอเค
ระวังได้แค่นี้เนาะให้มันเป็นธรรมชาติ ฉะนั้นเนี่ย กรงแกะแล้วน่าจะมาถึงแค่นี้ ก็ใหญ่มากๆแล้วนะ อู้มีวัว เอาแกะกลับเข้าไป มานี่มานี่วัวมานี่เร็ว โอ้ หลุมที่เราเพิ่งอุด วัว พ่ออย่าเข้าไปในกรง มานี่มานี่มานี่แล้วมานี่แล้ว ปิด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  เฮ้ ส่วนใหญ่เบอร์ชอบเอาวัวสี่ตัวขึ้นไป แกะก็สี่ตัวขึ้นไปนะครับ เออ เอ้ยพ่อออกไป พ่อ ถอยถอยไปหน่อยได้ไหม พ่อ ถอยถอยไป ถอยไป คือ ถอยได้สักที ชอบเดินเร่ร่อนก็เป็นก็จริง พ่อค้าเร่ พ่อเดี๋ยวก็เผาทิ้งซะหรอก อ่ะ อ่ะ แบบนี้ ได้รั้วมา อ้าว เรากดผิด <laughs> โอเค เอา fence gate มาแบบนี้ วางผิดละ เอา fence gate มาแบบนี้ แบบนี้ อ่า ทีนี้เราก็ไปหาจับแกะเข้ามา ซึ่งแกะก็หายาก ยากแสนยากซะเหลือเกิน ทำไมมีหลุมเยอะจังเลย เดี๋ยวต้องเข้าไปสำรวจหน่อยนะครับเนี่ย เอ้ย ตรงนี้ตรงที่เราเจอเหล็ก เออ ถ่าน ขุดออกมาก่อน ขุด โอเค ได้ถ่านมาก็ถือว่าสามารถใช้ในการในเหมืองได้อยู่ แต่ว่าอาหารการกินดูไม่พร้อมเลย เหลือสาม เหลือสามชิ้นเนี่ยนะ ตรงไหนเรียกว่าพร้อม โอ้โห มาแต่ไกล โห ดาบน็อกแบ็กกระเด็นไกลมากๆ เออ อุ้ย เหล็ก โอเค ระวังมองหน้า Enderman นะครับ อย่าเพิ่ง ไม่ต้องไปมองหน้ามัน ให้ระวังไว้ด้วยนะครับ อ่า ทำสิ้นสุดและตันแค่นี้ โอ้โห เหล็กอีกแล้ว อ้าว เหล็ก เย่ โอเค ถ้ำตันแค่นี้ ตันแล้ว ก็ไม่ได้เป็นถ้ำลึกอะไร แต่ monster ชอบเกิด แล้วก็เดินออกมา ไม่รู้จะเดินออกมาอะไรนักหนา มันก็เลยมี monster ในบ้านเยอะ อ่ะ อ่ะ หาทางขึ้นก่อนนะครับ โอ้ หาทางขึ้นไม่เจอก็ต่อบล็อก ไป อุ๊ย ตกอีกแล้ว อ่า ในคอกวัวเราต้องการวัวอีกหนึ่งตัว วัวอย่างต่ำที่ชอบจะที่เบลชอบเลี้ยงแล้วก็ วัวอย่างต่ำที่เบลชอบเลี้ยงก็คือสี่ตัวขึ้นไป มันจะทำให้โซเดมาคอมกันได้ง่ายขึ้น ส่วนตอนนี้เรายังไม่เจอแกะเลย เพราะแกะเซิร์ฟนี้หายากนะเนี่ย อ่า ไก่ ถ้าเกิดว่าเป็นไก่ เป็นไก่แล้วก็เอาคอกเล็กๆ วางไว้ตรงนี้ เอาคอกเล็กๆไว้ก่อน ไก่ไม่ได้ตัวใหญ่เนาะ ไก่แล้วก็เลี้ยงไว้เป็นอาหารนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันจำนวนประชากรเยอะมากเกินไปแล้วก็ เอ่ อ ประสบอุบัติเหตุเขาทิ้ง อ่า ไก่ตัวเล็กนิดนึง ส่วนหมู หมูเราก็จะน่าจะเลี้ยงไว้กิน เอ้ย ตรงนี้กรงหมูดีกว่า เพราะว่าดูใหญ่กว่าเนาะ ส่วนกรงไก่เดี๋ยวลดขนาดลงมานิดนึงจากกรงหมูนะครับ เอ้ย เขาเรียกว่าคอกหรือเปล่า อ่า เราครับครับครับออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าไม้สติ๊กตอนนี้หมด จะค่ำอีกแล้วสินะ เร็วรวดเร็วทันใจจริงๆเลย เป็นเกตเหลือเยอะ อ่า แบบนี้ เอ้ย อ่า ถูกแล้ว เป็นเกตประตู เอ้ย ด้วยความที่ของเหลือ วางไป กรงหมู เอ้ย คอกหมู คอกไก่ล่ะ คอกไก่อยู่ไหน คอกไก่อยู่ตรงระหว่างกลาง ลดขนาดลงมา ลดขนาด เออ อ่า นี่ไง ไก่เยอะมากเลย อ่ะ พอดีเลย วางเฟนเกตสองอัน เยี่ยม ไปนอนก่อน เนาะ ซอมบี้คีปเปอร์จะเกิด นอน อ้าว ยังนอนไม่ได้ กินงำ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  กินข้าวก่อนนอน ตกยัง นอนได้ยัง ยัง นอน น่า นอนได้แล้ว โอ้ สุดยอดไปเลย เรา ไก่จ๋า มานี่เร็ว ไก่ เอ๊ะ เมื่อกี้ยังเห็นไก่เยอะแยะอยู่เลย ไก่อยู่ไหน ไก่ ไก่ ไก่หาย ไก่หาย เออ ไก่หาย ไม่นะ ไก่หาย อ้าว ไก่เข้ามาในกรงก่อน วันนี้เร็ว เร็ว นี่ บอกเชื่อฟังง่าย เออทุกคนวันนี้เบลขออภัยด้วยนะครับ ที่คลิปอาจจะสั้นหรือว่าไม่สั้นไม่รู้นะครับ เพราะว่าเบลไม่รู้เวลา แต่ว่าเดี๋ยวในเบื้องหลังเนี่ยเดี๋ยวเบลจะจับแกะเข้ามาเลี้ยงจับหมูเข้ามาเลี้ยงจับไก่จับวัวเข้ามาเลี้ยงให้ได้มากขึ้น ให้ได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่า เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ทุกคนติดตามรับชมเบลนะครับ สวัสดีครับ